จับจ้าไปหน่อยนะฮะ
คือ ผมจะสู้กับทนาย ผมจะสู้
พี่ต้องสั่งลีอานะ
แน่นอน
สั่งในนามเพื่อนก็ได้
ครับ
นะสั่งลีอาเลย
ตอนนี้เขาใกล้เคียงผมแล้ว ผมต้องลดของเขาอีก
ใกล้เคียงที่ไหน ไม่ใกล้เลย
เขาเล็กกว่าผม
ตอนนี้
ได้
พูดหน้าด้านเลยนะใกล้เคียงกันเอง คุณพูดอย่างนี้กูหมดกำลังใจเลยบอกใกล้เคียงกันเองใกล้เคียงกับเสือโอเค บอกว่าลูกร่างผมใกล้เคียงกับทัมมี่ครับ พูดได้ยังไง
เอาคือบอกดี เอาอีหลีเนาะสิไปมุกดาหารกระยานสักคนเขียดไปสักคนกระยานมุกดาหารเขียดมากกาฬสินธุ์
ไม่ต้องรอให้ทีมงานมาก่อนไง แล้วแบบชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการ
เลยเนาะพี่ทนายเนาะ
อ๋อเขากินล่วงหน้าใช่ไหม
ขอบคุณ
รุ่งนภานะมาท่านสุดท้ายนะครับ
โอเคเนาะก็ฝากตัววันที่9เดือน9ด้วยนะคะ มาที่พีชนะคะ3กล่องแถม1 1,000 บาทนะคะ2กล่อง ชนิดเข้มข้น2กล่องแถม2กล่อง 1,000 บาทเช่นกันนะคะ4ขวด 1,000 บาทนั่นเองเนาะก็ฝากมาด้วยนะคะโปรพิเศษด้วยนะทุกคนโปรพิเศษปกติ 5,600 บาทแถม FO 1 เครื่องนะคะ ตอนนี้เราลดเหลือ 5,000ถ้วนนะทุกคน 5,000ถ้วนนะคะ 5,000ถ้วนแถม FO
ยายกินเป็นแซ่บ
นะคะ สั่งโปรนี้ได้เลยนะคะ
ยายเป็นกำลังใจให้
กดไลค์ให้ YouTube ป้า
เดี๋ยวนี้บ้านคุณต้นอ้อน่าอยู่
ยายจำลองขอให้
มันมีแอร์เย็นฉ่ำ
มีแอร์เย็นฉ่ำ
มายังอ่ะ
เดี๋ยวเราจะนำรุ่นฟอกอากาศที่ติดในอาคารมาติดตั้งที่นั่นด้วยใช่
มีนะ
เดี๋ยวจะนำมา
มี
ถ้าถ่ายตรงๆถ่ายเหมือนภาพนิ่ง ถ่ายมุมนี้ก็เลยไม่ต้องย้ายพอจะย้ายมากดนี่เบรกไว้เลย ดูอย่างนี้ก็ปวดหัวเข้าใจไหม วิธีการถ่ายนะ ผมไม่อยากบอก
ไม่ได้นัดกันเลยนะ
บอก ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยมันไม่นิ่งไง
พอแล้วก็จะกลับแต่เผอิญ
ไม่เหรอ
มีคน
เอาแต่ละมุมไปเลยมันจะดูสนุกกว่า
ก็เหมือนว่า
ถ้าโยกไปนั่นเรื่อยบังเขาไปเรื่อยมันมุมภาพไม่ดี
ก็ได้รวมกัน
พอเราจะเปลี่ยนมุมเราเบรกเลย
รวมกัน รวมกับยอดนี้
น้ำ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะแยกต่างหากไปก่อนใช่ไหมของเขากี่กล่องครับ
เยอะแยะครับ มีต้ม มีลาบ มี
จุอะไร
ไม่ใช่
ซอยจุ
รวมหมดใช่ไหมหรือไง
รู้จักอยู่บ่ซอยจุ รู้จักบ่เอพี่ ถ้าเป็นคนอีสานรู้จักอยู่บ่ซอยจุ
ไหนมัน75ยังไงอ่ะ
ก็ เขาไม่กินกันอ่ะ
อะไรคนสวย ได้อะไรสั่งแล้ว
หนูได้ถั่วแปบค่ะ
จะไปฝากน้องโจ้เลย
ต้มเป็ดนะครับ โอ้อันนี้2ถุงนะฮะ ต้มเป็ด2ถุงอันนี้2ถุง
พี่เอาที่เหลือได้มาใส่ถุงนี้นั่นแหละใส่ถุงนี้ ก็34ของแม่ 20 3 4ก็เป็น 64
อันนี้อะไรคะ
22 24
ถั่วแปบกับอะไรคะ
24
ขนมต้มเลยเพราะว่าไอ้หมูสาคูยังไม่เสร็จ
อ๋อสาคูยังไม่เสร็จ
เขาทำส่งเขา
ดำแบ่งเอาถุงมาเพื่อนแบ่ง
เอาแบ่ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอถั่วแปบด้วยค่ะ
อันนี้ใส่นี่เหรอคะ
เออเอาถั่วแปบมาสองอัน
10 บาทครับกล่องละ10 บาท
ค่ะขอบคุณ
ขนมถุงละ10 บาทนะครับ
กล่องไม่ได้ถุงนะครับกล่อง
กล่องละ10อันนี้นี่
กล่องละ10 บาท
นี่นะฮะบักเอฟเลยนะแค่10 บาทนะ
พี่แยกให้ผมสัก4 กล่อง
อ๋อถูกมากนะฮะมีอะไรบ้างนะฮะเขาเรียกขนม
ถั่วแปบ
ถั่วแปบขนมต้ม
ขาวต้ม
ต้มขาวต้ม
ใบเตยแล้วก็ดอกอัญชันแม่ทำเองสาคูไส้หมูก็ทำขนมจีบไม่ทันนี่ไม่ได้เอามาเพราะว่าด่วนมาช่วยลูกไงจ้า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 
ดำ
อันนี้จะไปไหว้ปู่
นะแม่นะ
ใส่ไว้หนู
64ครับแม่ทอนก่อนค่าขนมครับจบค่าขนม
จังเดี๋ยวเอากล่องให้ก่อนนะคะ
ไม่เคยขายดิบขาย
ไม่เคยขายดีขายดีกันนี่นะพี่แต่
จับไม่ทันเลยช่วงนี้
อันนี้จ่ายให้ผมเอาขึ้นไปเลยครับ
เอามาเอา
ใครอยากจะแบ่ง
ไม่อันสองอัน
บ้างนะครับเวลายาม
ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนค่ะเดี๋ยวทำตังก่อนแม่ทำตังก่อนนะ
ร้านเลยวันนี้